สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วนะครับ ที่อำเภอปากชมนะครับผมที่หน้าที่ว่าการเลยนะครับ ที่ว่าการอำเภอปากชมอยู่ข้างโขงพี่น้องบรรยากาศดีดี ทีมงานกำลัง จัดเตรียม ระบบนะครับผมกำลัง ลง อุปกรณ์ต่างๆครับ ถือว่าไกลเติบพี่น้อง ไป ไกลเติบเราเดินทางมาประมาณ หกชั่วโมง นะครับ นี่ลานกว้างขวางครับบรรยากาศดีดี มีภูเขาล้อมรอบแล้วก็แม่น้ำโขงนะครับ พู้น ทางนั้นก็เป็นแม่น้ำโขง ติดริมโขงเลย แต่ว่าร้อนอยู่เดะพี่น้อง <laughs> โอ้ยจั่งใด มันเป็นพื้นปูนบ่นี่ อายร้อนออกฮวนฮวนอยู่ อืม พญาอนันตนาคราชธิบดี ริมโขงเดี๋ยวพาไปเนาะเบิ่ง ริมโขง นะครับบรรยากาศรอบรอบงานนะครับ พู้นน่ะ ฝั่งทางนี้เป็น แม่น้ำโขงนะครับผม ข้ามแม่น้ำไปนี่ก็สิแม่นประเทศลาวเดะเนาะ เขตชายแดนจุดปุดพี่น้องเอ้ย ไกลหลาย นอนตื่นขึ้นจั่งรู้ว่าอยู่ไส <laughs> อืม ริมโขง อ้าวมีคนอยากพูดด้วยครับ อาบน้ำไปนี่
เออ ดูถามคนอื่นอาบแล้วแล้วดูสภาพตัวเองอะค่ะ
เอ้า เอ้า
ดูสภาพคน
<laughs> บ่ได้ถ่ายเจ้าของเนาะ <laughs> โอ้ย โอ้ยบรรยากาศดีดี น้อง ยามคืนเป็นตาเย็นคัก ดูทิวเขานะครับ โอ้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ไปหาอิหยังกินก่อนนะครับผมจักหน่อยก็สิเพิ่นนัดซ้อมนะครับ นัด มีนัดซ้อม ลงท่าเพลงใหม่นะครับผมเพราะว่ามีการปรับสคริปต์ต้อนรับปีใหม่นะ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับก็ อาจจะแล้วในช่วงธันวานี่แหละนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบาย
เอาไม่ยังนะไม่ยังนะไม่ยังนะฟูหัวอยู่นั่น อะไรนะอะไรนะอะไรนะ